สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ โปรดพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ ครับก็มาดูสูตรหลักหน่วยบนนะครับ สูตรนี้ผมก็เริ่มตั้งแต่งวดวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ เพื่อหาผลในงวดวันที่1 กัน โทษทีนะครับ 16 กันยายนนะครับ ครับมาดูสูตรเป็นมาอย่างไรนะครับ สูตรนี้ผมก็จะเอาหลัก 10 บนนะครับ มาบวกกับหลักหน่วยล่างนะครับ แล้วก็มาบวกกับ 8 แต้มนะครับ บวกกับ 8 แต้มทุกครั้งนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ5บวก3นะครับ5บวก3ก็เป็น8นะครับ8บวกกับ8แต้มนะครับ8บวก8ก็เป็น16นะครับ และเราก็เอาแต่เลข6นะครับเอาตัวท้ายอย่างเดียวนะครับ ผลการออกรางวัลงวดวันที่16 กรกฎาคมนะครับเลขออก873 286ข้างล่าง53นะครับ6ก็เข้าหลักหน่วยบนนะครับ ต่อไปก็ทำแบบเดิมนะครับ8บวก3ก็เป็น11นะครับ11เราเอาแต่เลข1นะครับ1บวกกับ8แต้มนะครับ1บวก8ก็เป็น9นะครับ ผลการออกรางวัลงวดวันที่1 สิงหาคมนะครับเลขออก5 6 9 3 9 1ข้างล่าง92นะครับ1ก็เข้าหลักหน่วยบนนะครับ ต่อไปก็ทำแบบเดิมนะครับ9บวก2 9บวก2ก็เป็น11นะครับ11ระวางแต่เลข1ไว้นะครับเอาแต่เลข1นะครับ 1บวกกับ8แต้มนะครับ1บวก8ก็เป็น9นะครับ ผลการออกรางวัลงวดวันที่16สิงหาคมนะครับเลขออก945811นะครับข้างล่าง88 1ก็เข้าหลักหน่วยบนนะครับ ต่อไปก็ทำแบบเดิมนะครับ1บวก8ก็เป็น9นะครับวางเลข9ไว้นะครับ9บวกกับ8แต้มนะครับ9บวก8ก็เป็น17นะครับ17เราเอาแต่เลข7นะครับวางเลข7ไว้เลยนะครับ ผลการออกงวดวันที่1กันยายนนะครับเลขออก999997นะครับข้างล่าง98นะครับ อ้าว <laughs> โทษทีนะครับ7ก็เข้าหลัก หน่วยบนนะครับโทษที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  เดี๋ยว โทษทีนะครับตัวนี้ไม่เอานะครับ เดี๋ยวงงเวลาเข้างวดหน้าเดี๋ยว เอาเขียนห่างๆก็ได้นะครับ นะครับเขียนห่างๆนะครับ9บวก8คงที่ก็เป็น17นะครับก็เข้าเลข7ก็เข้าหลักหน่วยบนนะครับ เดี๋ยวงงกัน ต่อไปเราก็มาดูงวดที่จะถึงนะครับงวดวันที่16กันยายนนะครับ เพื่อหาผลในงวดวันที่16กันยายนนะครับพ.ศ. 2563นะครับ สูตรนี้ผมก็จะเอาหลัก10บนนะครับมาบวกกับหลัก หน่วยล่างนะครับ แล้วก็บวกกับ8แต้มนะครับ บวกกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ9บวก8ก็เป็น17นะครับระวังเลข7ไว้นะครับ เราเอาแต่เลข7 7บวกกับ8แต้มนะครับ7บวก8ก็เป็น15นะครับ15เราเอาแต่เลข5นะครับ เลขเด่นของเราคือเลข7กับเลข5นะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับในงวดวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2563 นะครับว่า จะมาหรือเปล่านะครับก็มาลุ้นกันนะครับ มีเลข7กับเลข5นะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในช่อง สูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับขอบคุณครับ